พูนทรัพย์สวัสดีค่ะ วันนี้ทางเรานะคะมีชุดเครื่องประดับงานพลอยชุดนี้ จะมารีวิวให้แม่ๆรับชมกันค่ะ และสำหรับสร้อยคอเส้นนี้นะคะ จะมาในดีไซน์ของดอกพิกุลรอบเส้น ทางเราจะประดับฝังมาให้ด้วยพลอยทับทิมทุกเม็ดเลยค่ะ และพลอยที่เราใช้จะเลือกใช้เป็นพลอยเนื้ออ่อนจากจังหวัดจันทบุรี โดยเราจะฝังให้ลงบนตัวเรือนที่มีความแข็งแรงมากๆค่ะ และตัวเรือนนะคะทางเราจะออกแบบขึ้นมาเป็นก้าน เพื่อนำมาจับหนามเตยกับพลอยของเราเอาไว้ในลักษณะนี้เลยค่ะ โดยการฝังพลอยแบบนี้จะช่วยให้พลอยของเราแข็งแรงแล้วก็ไม่หลุดง่ายๆอย่างแน่นอนค่ะ ส่วนตัวล็อกทางเราจะออกแบบมาเป็นงานตัวล็อกแบบงานจิวเวลรี่เลยค่ะ แม่ๆสามารถเปิดปิดแล้วก็ใช้งานได้ง่ายๆค่ะ เดี๋ยวเรามาดูวิธีการใช้งานกันเลยนะคะ เพียงแม่ๆเปิดขึ้นเบาๆค่ะ ก็จะสามารถนำตัวล็อกกับตะขอออกจากกันได้เรียบร้อยแล้วค่ะ เข้าชุดขึ้นมาพร้อมกับสร้อยข้อมือค่ะ จะมาในดีไซน์เดียวกันเลยกับสร้อยคอเส้นเมื่อสักครู่นี้ และพลอยที่เราใช้จะเป็นพลอยเนื้ออ่อนจากเหมืองบ่อพลอยในจังหวัดจันทบุรี ผ่านการเจียระไนโดยช่างฝีมือมากประสบการณ์ค่ะนำมาขึ้นบล็อกขึ้นเรือนเป็นสร้อยข้อมือเส้นนี้ และช่างฝีมือค่ะ จะออกแบบเหมือนกันทุกชิ้นและทุกจุดเลยค่ะ ไม่ว่าเครื่องประดับชิ้นนั้นจะเป็นงานสร้อยคอ สร้อยข้อมือหรือว่าต่างหูใดๆค่ะ แม่ๆก็จะได้รับสินค้าที่สวยตรงเหมือนกับในคลิปวิดีโอนี้อย่างแน่นอนค่ะ และงานตัวล็อกทางเรายังคงออกแบบมาเป็นงานตัวล็อกแบบงานจิวเวลรี่ค่ะ ซึ่งงานตัวล็อกแบบนี้จะสามารถใช้งานได้ง่ายมากๆนะคะ ไม่ว่าเราจะใส่เอง หรือว่ามีคนใส่ให้ก็สามารถใช้งานได้ง่ายมากจริงๆค่ะ และชิ้นสุดท้ายจะมาเป็นงานต่างหูพลอย ทางเราจะออกแบบมาในดีไซน์เดียวกันกับสร้อยคอและสร้อยข้อมือเลยค่ะ พลอยทุกเม็ดก็จะมีการคัดมาให้ด้วยมือเม็ดต่อเม็ดอีกเช่นเคยนะคะ และในส่วนของแป้นเสียบ ทางเราจะออกแบบมาเป็นแป้นเสียบที่สามารถจับใช้งานได้แบบพอดีพอดีค่ะ และมาในน้ำหนักที่สามารถใส่ติดหูออกงานได้แบบสบายๆ ไม่ทำให้เราเมื่อยหรือว่าไม่สบายตัวอย่างแน่นอนค่ะ หากท่านไหนสนใจนะคะ สามารถสั่งซื้อกับแอดมินของทางเราได้ทุกช่องทางเลยค่ะ และสินค้าของเรายังจัดส่งให้ฟรีทุกชิ้น พร้อมกับใบรับประกันให้อุ่นใจอีกด้วยค่ะ และยังแถมกล่องผ้ากำมะหยี่สีแดงสดให้อีกด้วยนะคะ และถ้าหากไม่อยากพลาดคลิปวิดีโอรีวิวเครื่องประดับไทยร่วมสมัยดีๆแบบนี้ อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ แล้วก็กดแชร์ ไว้เพื่อไม่ให้พลาดคลิปวิดีโอดีๆแบบนี้กันนะคะ หรือว่าใครอยากได้บริการอื่นๆเพิ่มเติม สามารถคอมเมนต์บอกกันมาได้เลยค่ะ สำหรับวันนี้ขอบคุณที่รับชมกันมานะคะ สวัสดีค่ะ พูนทรัพย์ แก่นแท้เครื่องประดับไทย